สวัสดีเพื่อนๆครับ Bitcoin ในวันนี้เนี่ยทะยานสู่ 118,000 ดอลลาร์ครับ Break Confirm Descending Broadening Wedge ซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับ Target จากการ Break ในครั้งนี้ อาจจะทำให้ Bitcoin เนี่ยทำ All Time High ได้ ซึ่งเป้าอยู่ที่ประมาณ 123,000 ดอลลาร์ครับ แต่ต้องบอกว่าตลาด crypto เนี่ยนะครับยังคงมีคู่แข่งก็คือ Altcoin นั่นเองนะอาจจะทำให้ Altcoin เนี่ยเกิดการพักตัวเกิดขึ้นก็ได้นะครับ เพราะว่า BTC Dominance นะครับหรือเม็ดเงินในตลาด crypto เนี่ยอาจจะไหลกลับเข้าสู่ Bitcoin อีกครั้ง เอาคอยที่เราเฝ้ารอให้ดีดตัวเนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดการพักตัวเกิดขึ้นได้ ขณะ Ethereum นะครับก็ยังเป็นหนึ่งในพี่ใหญ่ที่ยังคงนำทัพเอาคอยและก็มีการ confirm การ break เช่นเดียวกัน ซึ่งหากโมเมนตัมของ crypto ยังคงเป็นแบบนี้ครับตามโครงสร้าง crypto โดยรวมเนี่ยยังคงเป็นโครงสร้างขาขึ้น ผมจะมองเป็นเพียงแค่การพักตัวหรือการ sideway เพื่อที่จะไปต่อของภาพรวมของ crypto เลยครับ เดี๋ยวผมจะพามาเจาะลึกโมเมนตัมแต่ละ time frame ให้เพื่อนได้ฟังกันครับเพื่อนๆครับต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบในการใช้ Grid Bot Future นะครับก็ผมก็ได้มีการแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาหา Cash Flow ใน Grid Bot นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวอย่างที่ผมเอาให้ดูเนี่ยนะครับการวางโซนบริเวณขอบล่างและก็ขอบบนของ grid นะครับการใช้ Grid Bot Future เนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากการเทรด future ปกตินะครับเนื่องจาก Grid Bot เนี่ยจะเป็นการซื้อขายอยู่ในโซนนะครับซึ่งจะเป็นการสร้างกระแสเงินสดที่ดีพอสมควรเลยนะครับก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ผมเอามาปั้นพอร์ตในช่วงนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปวางแผนเพิ่มเติมหรือไปศึกษา Grid Bot เพิ่มเติมเพื่อปั้นพอร์ตกันได้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปรับฟังข้อมูลอัปเดตแผนการเทรดในวันนี้พร้อมกันเลยครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่ 10 สิงหาคม และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับเพื่อนๆครับ altcoin season เนี่ยก็กลับมาแล้วนะครับหลังจาก Ethereum นะพุ่งนำเอาคอยหลักรายเดือนเลยครับและก็ยังคงมีวาฬเข้าสะสม Ethereum นะครับ4วันติดต่อกันเนี่ยและก็ล่าสุดเนี่ยสะสมไปมากกว่า 667 ล้านดอลลาร์นะครับก็ผลักดันราคา Ethereum เนี่ยได้มีการเบรกทะยานสู่ 4,200 ดอลลาร์ และก็มีการ break confirm pattern broadening wedge ด้วยนะครับการที่เอาคอยปรับตัวขึ้นมามากกว่า 20%ในครั้งนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะเจอ altcoin season ของจริงหลังจากนี้ก็ได้นะแต่ว่าในภาพ short term แล้วเนี่ยนะครับอาจจะต้องให้เขาเกิดการพักตัวเกิดขึ้นก่อน เพราะอะไรเนี่ยลองรับฟังในคลิปนี้กันนะครับเพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันส่วนใครที่เพิ่งมารับชมก็ฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตในทุกๆวันนะครับและใครนะครับที่ support ผมนะครับผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆ สัปดาห์เลยนะครับและก็จะมีแผนการเทรดอัปเดตให้สำหรับเพื่อนๆ member YouTube เท่านั้นนะครับกดสมัครหน้าช่องได้เลยนะครับตกเพียงแค่เดือนละ600 บาท หรือวันละ 20 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเหาฉลามตะลุยเทรดนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆก่อนไปรับฟังข้อมูลในวันนี้เนี่ยนะครับก็เรามาติดตามอัปเดตข่าวสารต่างๆ กันหน่อยละกันนะครับก็เริ่มกันที่ Dogecoin เลยกันนะครับซึ่งนักวิเคราะห์ได้มองว่า Dogecoin เนี่ยอาจจะทะลุ 0.5 ดอลลาร์เลยก็ได้นะครับหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยและก็เฟดเนี่ยนะครับส่งสัญญาณที่บวกเนี่ยก็คือในฝั่งของ Dogecoin เองกลับมาสร้างความคึกคักนะครับก็ราคาเนี่ยพุ่งกว่า 20% ในรอบ 7 วันนะครับก็คือดอชอยเนี่ยนะครับหลายคนก็เฝ้าจับตาว่าจะไป 0.5 ดอลลาร์ได้หรือเปล่านะครับเนื่องจากปัจจัยบวกต่างๆในฝั่งของทรัมป์นั่นเองครับในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดด้วยนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ดอชอยนะครับอาจจะพุ่งในครั้งนี้ทรัมป์เองนะครับได้มีการตัดสินใจว่านะครับจะให้กองทุนเพื่อการเกษียณอายุสามารถเข้าลงทุนในสินทรัพย์ crypto ได้นะครับและก็เป็นการเปิดประตูบานใหญ่ที่อาจทำให้ดอชคอยเนี่ยนะครับถูกรวมเข้าไปอยู่ในพอร์ตการลงทุนในอนาคตนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า 3 วันติดต่อกันเลยนะที่เหล่ากองทุน ETF เนี่ยได้ไล่เก็บ bitcoin อย่างต่อเนื่องก็เป็นหนึ่งเหตุผลสำคัญเลยกันนะครับที่ทำให้ bitcoin เองนะได้มีการ break out confirm ออกมานอกเหนือจาก Bitcoin แล้วนะครับก็1เหรียญที่ร้อนแรงมากๆนั่นก็คือ Ethereum นั่นเองนะครับที่เหล่าวาฬยังคงไล่ช้อนอย่างต่อเนื่องและก็ล่าสุดในวันที่8เนี่ยเป็นการช้อนปริมาณที่มากพอสมควรด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะมาขอเจาะลึกให้ฟังก่อนนะครับอย่างหนึ่งที่ต้องเฝ้าจับตาในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะหรือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือการที่เอาคอยหลากหลายเหรียญเนี่ยได้มีการดีดตัวมาประมาณ 20% โดยค่าเฉลี่ยก็จะมี Ethereum นะครับที่พุ่งมาเยอะหน่อยแล้วก็จะมีลิงก์นะครับที่มีการ break โครงสร้างในภาพ daily นอกนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการ confirm การ break ออก high ล่าสุดในภาพ daily ออกไปนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยต้องเฝ้าระมัดระวังในฝั่งของสัญญาณ bullish divergence หรือสัญญาณการกลับตัวของนะครับ BTC dominant หรือเม็ดเงินเนี่ยนะครับอาจจะไหลกลับเข้าสู่ Bitcoin อีกครั้ง นั่นหมายความว่าอาจจะทำให้เอาคอยเนี่ยเกิดการชะลอตัวเกิดขึ้น หรือเกิดการ sideway เกิดขึ้นได้ ผมไม่ได้หมายถึงว่าเอาคอยเนี่ยจะต้องปรับตัวร่วงนะ สัญญาณ divergence นะครับก็จะเป็นสัญญาณที่ราคามีการทำ lower low แต่โมเมนตัมทำ high low ที่สูงขึ้นหรือเป็นการขัดแย้งกัน ก็คืออาจจะทำให้ในฝั่งของเม็ดเงินเนี่ยไหลกลับเข้าสู่ Bitcoin ก็คืออาจจะเกิดเป็นการ sideway ของ BTC dominant หรือเป็นการขึ้นไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆได้นะครับขึ้นไปแล้วเนี่ยยังเกิดการอ่อนแรง ผมจะมองว่า altcoin season ก็จะตามมาหลังจากนั้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง หรือเอาคอยจะดีตัวอีกครั้ง หรือเรามาดูสิ่งที่ต้องบอกว่ากำลังต่อสู้กันอยู่นั่นก็คือ หรือมันวิ่งสวนทางกันก็คือภาพรวมของ total market cap 3 หรือภาพรวม altcoin นั่นแหละเนาะซึ่งเพื่อนๆลองดูดีๆนะครับ จริงๆแล้วตามโครงสร้างของเขาเนี่ย high ยังคงต่ำลงต่ำลงต่ำลงถูกต้องไหมครับ การขึ้นมาเนี่ยเริ่มเกิดการอ่อนแรงเกิดขึ้นแล้วฉะนั้นแล้วการที่เขาจะพักตัวลงมาสักเล็กน้อยเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายนะ เป็นการพักตัวเพื่อที่จะลุ้นไปต่อนะเพราะ low ตรงนี้อาจจะเป็นการยก low แล้วก็ได้นะครับ จาก low นี้มาที่ low นี้ล่าสุดเห็นไหมครับสำหรับการที่ในฝั่งของเอาคอยจะเกิดการพักตัวในสัปดาห์หน้าเนี่ย ผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลนะที่การพักลงมาเนี่ยจะยังมองเป็นการที่พักตัวในโครงสร้างแล้วยังไปต่อได้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในภาพ short term เนี่ยในฝั่งของภาพรวมเอาคอยเนี่ยมีแท่ง bearish engulfing เกิดขึ้น แล้วก็มีสัญญาณ divergence เกิดขึ้น การที่จู่ๆจะดีดตัวขึ้นไปเลยเนี่ยผมก็มองว่า ถึงจะดีดตัวไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะค้างสัญญาณ bearish divergence อยู่ดี นั่นหมายความว่าอาจจะดีดตัวไปได้เล็กน้อย แล้วก็พักตัว sideway อยู่ดีอะไรเงี้ยสักระยะอะไรเงี้ยแล้วลุ้นไปต่ออยู่ นะครับเนื่องจากจริงๆแล้วตามสถิติเนี่ย ในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ย crypto ก็มักจะไม่ค่อยปิดบวกหรือปิดบวกเนี่ยก็จะไม่ได้เยอะมากนะครับฉะนั้นแล้วผมจะมองว่าจริงๆแล้วภาพรวมเอาคอยเนี่ยหรือเอาคอยนะผมจะมองว่าในช่วงปลายปีหรือตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะมองเป็นการสะสมเอาคอยเพียงอย่างเดียวเลยนะครับก็ยังไม่มองว่าจะต้องเทรดฝั่งขาลงนะฉะนั้นแล้วการพักตัวของเอาคอยจะเป็นเรื่องปกติในสัปดาห์หน้านะครับโอเคเรามาพูดถึง Bitcoin กันเล็กน้อยเลยกันนะครับจริงแล้ว Bitcoin เนี่ยผมก็ได้มีการวัดและก็มองเป็น broadening wedge เอาไว้อยู่แล้วเนาะซึ่งสิ่งที่ผมให้เฝ้าระวังในคลิปล่าสุดนะครับก็คือเรามาระวังสัญญาณการกลับตัวจาก bearish divergence อาจจะเกิดการพักตัวลงมาทดสอบ demand zone เดิมนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไม่ยอมหลุด EMA เลยนะครับ เพื่อนๆครับใครที่ฟังมาถึงแล้วเนี่ยยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมก็หน่อยนะครับส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยครับโอเคเรามารับฟังกันต่อเลยนะครับในฝั่งของ Bitcoin เองนะมีการ confirm การเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับ Descending Broadening Wedge เป็นยังไงก็จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นสามเหลี่ยมที่มันกว้างออกเห็นไหมครับอ่ะเป็น condition ต่อเนื่องพอเขา confirm การเบรกเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้เห็นไหมครับเหมือนกับในแท่งปัจจุบันเลยนะเบรกออกมาด้วยแท่งสีเขียวเป็น bullish engulfing นะครับหรือเป็นแท่ง imbalance หรือเป็นแท่งที่มีแรงซื้อที่แข็งแรงพร้อมกับโมเมนตัมที่แข็งแรงด้วยสัญญาณการกลับตัวไม่มีฉะนั้นแล้วผมก็จะมองโอกาสว่าเฮ้ยถ้าวัดตามเป้าของ broadening wedge เนี่ยผมวัดไว้ให้แล้วนะครับซึ่ง target คร่าวๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับในฝั่งของ Bitcoin นะเอาพูดถึง Bitcoin กันก่อนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ 120,000 ดอลลาร์ขึ้นไปเลยกันนะหรือมีโอกาสที่จะทำ all time high ใหม่นั่นเองนะครับฉะนั้นแผนของ Bitcoin เองนะครับผมจะมองเป็นการโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นสถานเดียวนะครับเพื่อนตามโมเมนตัมแล้วก็ตามเทรนด์ไปนะครับเพื่อนๆลองไปวางแผนเพิ่มเติมกันดูนะครับในช่วงนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้โฟกัสเทรด Bitcoin เท่าไหร่นะผมค่อนข้างไปลุยบอทค่อนข้างเยอะนะก็จะเป็นตัวอย่างบอทที่ผมเพิ่งจะมาอัปเดตห้องแยกออกมาเลยนะเป็นห้องบอท grid ล้วนเลยนะครับก็เพิ่งจะสร้างออกมา ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเทรดกันสนุกมากแล้วก็แทบไม่เทรด future เลยมาลุย future grid bot อย่างเดียวเลยนะครับรัวๆเลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ที่ผมลุยเข้าไปนะครับก็หลากหลายเหรียญนะที่ลุยไปในช่วงนี้นะครับพอร์ตก็ gain ขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างพอใจแล้ว แล้วก็ล่าสุดวันนี้นะครับก็ยังไม่ได้กดอะไรเพิ่มเติมนะเนื่องจากตลาดเนี่ยก็เกิดการอ่อนแรงเกิดขึ้น แล้วก็วันนี้เองนะครับผมก็ได้มีการเทรดในฝั่งของ Margin ไปนะแต่ Margin เนี่ยโดน SL นะตอนแรกบวกมา 20%แล้วสุดท้ายนะครับนั่งกินข้าวแป๊บเดียวนะครับ <laughs> ก็กลับมาลบ 19%แล้วก็เคลียร์ออเดอร์ออกไปแล้วนะครับก็ไม่ได้เปิดอะไรต่อแล้วนะครับช่วงนี้ก็ลุยในฝั่งของ Margin เป็นหลัก แล้วก็ไปลุยในฝั่งของ Future Grid Bot เป็นหลัก เพราะว่ามันทำให้พอร์ตโตได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าการเทรด future ปกตินะครับก็เลยพยายามพาเพื่อนๆลุยในฝั่งของบอท ก็มีเพื่อนๆเนี่ยส่งการบ้านมาให้กำลังใจเหมือนกันนะก็จะเป็น Future Grid กันหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยเป็น Future Grid Bot หมดเลยเห็นไหมครับส่วนใหญ่เลยก็เริ่มมาลุย Future Grid Bot กันเยอะมากขึ้นนะครับเพื่อนๆก็สแกน QR Code แล้วก็ติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มได้เลยนะครับเพื่อนๆกด Open Ticket นะเดี๋ยวจะมี Ticket เด้งขึ้นมาเพื่อนๆสอบถามกับแอดมินได้เลยนะครับฉะนั้นในฝั่งของ Bitcoin ก็มีประมาณนี้นะเรามาลุยในฝั่งของ Altcoin กันต่ออย่างเช่น Ethereum ในกันนะครับซึ่ง Ethereum เนี่ยผมก็ได้มีการแชร์ไว้ในแฟนเพจแล้วนะครับว่า Ethereum ก็ มีการ break out broadening wedge ออกมาแล้วนะครับซึ่ง target อยู่ที่ประมาณ 4,400 ดอลลาร์นะตามที่ผมได้อัปเดตไว้ในแฟนเพจ Facebook นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แสดงว่า Ethereum ยังคงมีช่องว่างหรือมีโอกาสที่ยังไปต่อโครงสร้างก็ยังคงเป็นฝั่งขาขึ้นโมเมนตัมเป็นฝั่งขาขึ้น ถ้าแบบนี้เนี่ยไม่ควรไป S ส่วนเทรนนะครับก็ระมัดระวังการอ่อนแรงสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้น แต่ผมจะมองเป็นการ sideway พักตัวเพื่อที่จะลุ้นไปต่ออยู่ดีนะครับก็คล้ายๆกับ Bitcoin เลยนะ การ break broadening wedge ออกมาในชุดนี้นะครับทีนี้มาดูในฝั่งของ altcoin อื่นกันบ้างนะก็จะมีเพียงแค่ลิงก์นะที่เบรกออกมาได้ดีนะครับเห็นไหมครับว่าจะมีเหรียญเดียวเลย จริงๆก็ตาม Ethereum นะหนึ่งเหรียญก็คือ Ring นั่นแหละนะครับที่มีการ break confirm อาจจะมองเป็นการ sideway พักตัวแล้วก็ลุ้นไปต่อได้อยู่นะครับก็มองว่ายังไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลนะครับนี้ต่อมาในฝั่งของ Solana ก็เป็นหนึ่งเหรียญที่ผมจริงๆแล้วผมค่อนข้างผิดหวังนะเพราะว่าคาดหวังว่า Solana ปกติแล้วเนี่ยถ้า Ethereum วิ่ง Solana ก็จะวิ่งเช่นกันแต่สุดท้ายก็เกิดการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับก็จะมองว่าเป็นการขึ้นมาทดสอบในฝั่งของ supply zone หรือแนวต้านนะตามที่บนชี้เห็นไหมครับเป็นโครงสร้างปกติ high ต่ำลงแล้วก็ต่ำลงอาจจะเกิดการ sideway พักตัวให้เขาสะสมพลังไปสักระยะนะเนื่องจากภาพรวมของเอาคอยเนี่ยมันมีการอ่อนแรงเนาะฉะนั้นแล้วเอาคอยก็พักตัวก็ดีเช่นกันนะครับเนื่องจากแท่งนี้ก็เป็นแท่งอ่อนแรงด้วยนะเป็นแท่งที่อาจจะเกิดการพักตัวหรือเป็นแท่งที่ไม่มีแนวโน้มนะฉะนั้นผมจะมองว่าเอาคอยอาจจะเกิดเป็นการ sideway พักตัวไปสักระยะ แล้วยังลุ้นไปต่อนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ในฝั่งของเอาคอยนะยังโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นสถานเดียวเหมือนเดิมนะครับในภาพของ XRP เช่นกันนะครับ XRP เนี่ยเป็นการทำให้ต่ำลงอยู่เพื่อนๆเห็นไหมครับแต่ผมอาจจะมองเป็นชุดในฝั่งของ triangle ได้ หรืออาจจะมองเป็น falling wedge ได้ไอชุดแบบนี้อะไรเงี้ยครับแบบสะสมพลังไปสักระยะเป็นการยก low แล้วลุ้นไปต่อ ของ XRP อะไรแบบนี้นะครับก็ลองไปโฟกัสกันดู แต่ถ้า XRP เนี่ยไม่ควรที่จะหลุด 2.73 แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าหลุดเนี่ยจะเสียโครงสร้างทันทีมาต่อที่ ADA เช่นกันเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเอาคอยแต่ละเหรียญเนี่ยจะ gain ขึ้นมาประมาณสัก 20%ได้นะครับ 10-20%โดยประมาณนะครับเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมครับ 10-20%ราวๆนี้จริงๆแล้วผมคาดหวังประมาณ 30%แต่พอตลาดไม่แจกไม่ไปต่อก็โอเค ก็ตามนั้นนะครับ แต่ว่าจะหาจังหวะในการกดเทรดเพิ่มเติมอยู่ดี โดยโครงสร้างนะครับเห็นไหมครับว่าในภาพ4ชั่วโมงเนี่ยมันเกิดการอ่อนแรงเกิดขึ้น มีแท่ง engulfing เกิดขึ้นฉะนั้นเราก็ให้เขาพักตัวไปสักหน่อยครับเนี่ย sideway พักตัวโครงสร้างเขายังคงเป็นขาขึ้นถูกต้องไหมครับให้เขา sideway พักตัวแล้วเรายังลุ้นไปต่อได้นะครับถ้ายังไม่หลุด low ล่าสุดผมจะมองว่าเอาคอยทุกเหรียญนะครับ low ล่าสุดชุดนี้ในภาพ4ชั่วโมงเนี่ยผมจะมองว่าทุกเหรียญนะครับจะยังไปต่อได้ ก็ปิดท้ายกาวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือในฝั่งของ Dogecoin นะในฝั่งของภาพ 3D ครับได้มีการ break out trend line ออกมาแล้วในอดีตเนี่ยก็ทำให้ Dogecoin เนี่ย gain ขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์พอสมควรหรือเป็นการทำ high ใหม่เลย ในชุดนี้เนี่ยล่าสุดนะครับเพิ่งจะมีการ break out confirm ออกมาเท่านั้น ยังไม่ได้มีการ break high ล่าสุดเลยสำหรับถ้ามอง RR risk reward เนี่ยก็ต้องบอกว่าเอาคอยเป็น Dogecoin เนี่ยเป็นหนึ่งเหรียญที่น่าจับตาพอสมควรนะครับเพื่อนครับต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะไปอินกับการเทรด future grid มากๆนะครับแล้วก็เหมือนจะยังไม่ได้โดน SL เลยนะส่วนใหญ่แล้วก็จะยังเป็นการปิดบวกอยู่นะเพราะว่าผมจะเอา profit ประมาณ 30%เนี่ยก็จะเริ่มล็อกกำไรแล้ว แล้วก็เพิ่งจะรู้ว่าไอ้ future grid เนี่ยนะครับมันสามารถล็อกความเสี่ยงได้เหมือนกับ future ปกติเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะไปโฟกัสการเทรด margin ซะส่วนใหญ่แล้วก็พักเบรกในการเทรด future ปกตินะเพราะว่าผมมองว่าการใช้ future grid เนี่ยมันทำให้พอร์ตโตได้ดีมากกว่านะครับแล้วก็ในฝั่งของคลาสในการสอนเทรดผมยังคงมีสอนทุกๆสัปดาห์นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาเรียนดูกันได้นะครับในฝั่งของไอเดียการเทรดต่างๆ ก็จะอัปเดตในห้อง Discord นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันได้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับหรือใครที่อยาก support YouTube ก็ทำได้เช่นเดียวกัน เพื่อนๆเพียงแค่สแกน QR Code Discord ที่อยู่ที่หน้าจอนะครับหรือคลิกที่ลิงก์ Discord ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่าง หลังจากนั้นเนี่ยนะครับกดติดต่อแอดมิน และเพื่อนๆเนี่ยกด Open Ticket ตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้จะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมาด้านล่างตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆกดที่ ticket ของตัวเองนะครับแล้วก็พิมพ์พูดคุยกับแอดมินได้เลยนะครับเช่น สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวจะมีทางทีมงานเนี่ยนะครับเขาคอยบอกวิธีและก็กติกาในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับสรุปในคลิปนี้เนี่ย Bitcoin ก็มีการ confirm การ break out แล้วนะครับ Ethereum ก็มีการ confirm การ break เช่นเดียวกัน ตามโครงสร้างและก็ตามโมเมนตัมเนี่ยผมจะมองว่า crypto ทั้งหมดเนี่ยจะยังไปต่อได้นะครับแต่ว่าเอาคอยอาจจะเกิดการพักตัวในสัปดาห์นี้เกิดขึ้นได้ จากการที่ BTC Dominance นะครับมีสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นนั่นเอง แต่ยังคงมองโอกาสที่ crypto ทั้งหมดเลยนะครับจะยังมีโอกาสในการไปต่อเพื่อนๆก็ลองไปวางแผนเพิ่มเติมกันดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนทุกคนครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ